สวัสดีค่ะ ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดจันทาวาสุประสานราชวันนี้นะคะพวกเราจะมาสาธิตการทำถุงดับกลิ่นจากสมุนไพรธรรมชาติที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำอะไรกันบ้างค่ะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีมะกรูดค่ะ มะกรูดนะคะ เราใช้แค่ผิวมะกรูดเท่านั้นค่ะ ส่วนลูกมะกรูดแบบนี้นะคะ เราจะไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นเอาไปทำแชมพูค่ะ หรือว่าเอาไปทำน้ำยาล้างจานนะคะ อย่างที่สองนะคะ คือตะไคร้ค่ะ อย่างที่สามค่ะ ใบเตยค่ะ อย่างที่สี่เป็นการบูรค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นถุงตาข่ายนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้บรรจุภัณฑ์ค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาเตรียมอุปกรณ์เตรียมของค่ะ แล้วก็นำมะกรูดนะคะ มาปอกเปลือกค่ะ เอาแต่ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็ตะไคร้กับใบเตยนะคะ ก็มาหั่นให้ละเอียดค่ะ
หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะนำวัสดุอุปกรณ์ของเราทั้งหมดเนี่ยนำไปตากแดดนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมง หลังจากนั้นเราก็จะนำมันมาผสมให้เข้ากันนะครับ ใบเตยครับ ผิวมะกรูดครับ ตะไคร้ครับ แล้วก็กะละบูนนะครับ หลังจากนั้นก็ผสมให้มันเข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วเนี่ยเราก็จะนำมันมาบรรจุภัณฑ์ในถุงตะข่ายที่เราได้จัดเตรียมไว้ครับ
ครับเสร็จแล้วนะครับเราจะได้เป็นถุง TO BE แอนตี้กลิ่นของเรานะครับ เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ของชมรมเรา เนื่องจากในห้องน้ำในโรงเรียนของเรานะครับ มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ เราจึงจัดนวัตกรรมนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อระงับกลิ่นนะครับ แล้วก็ชมรมของเรานะครับ ก็จะหารายได้จากการทำถุงระงับกลิ่นด้วยครับ ผมฝากเพจชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนวัดจันทาวาสสุประสานราษฎร์ด้วยนะครับ